MACO Sharing Podcast อัปเดตเทรนด์การตลาดทั่วโลกใน 5 นาที
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังหลังจากที่มีมาตรการคลายล็อกดาวน์ช่วงที่ผ่านมาจะเห็นได้ว่าการจราจรเริ่มกลับมาหนาแน่นและครึกครื้นเหมือนเมื่อก่อนหรืออาจจะมากกว่าเมื่อก่อนด้วยซ้ำค่ะและแน่นอนว่าสื่อนอกบ้านหรือสื่อ out of home ก็เริ่มกลับมาหนาตาขึ้นด้วยเช่นกันวันนี้ MACO Sharing Podcast Podcast ที่รวบรวมเทรนด์ใหม่ๆในแวดวงการตลาดทั่วทุกมุมโลกที่น่าสนใจหยิบยกเอาบทความพลังแห่งความใกล้ชิดของสื่อนอกบ้านว่าจะมีผลอย่างไรต่อแบรนด์และผู้บริโภคมาให้ฟังกันค่ะซึ่งก็ต้องขอบคุณบทความจาก Chief Marketing Office เว็บไซต์ที่รวบรวมคอนเทนต์ประชาสัมพันธ์การตลาดและโฆษณาทั่วโลกด้วยนะคะ เป็นธรรมชาติของมนุษย์ค่ะที่มักจะมุ่งเน้นไปที่การพัฒนาล่าสุดเพียงพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งแต่ยังไม่มีสถานที่ใดเลยนะคะที่มีประสิทธิภาพสูงใกล้เคียงกับความเป็นบ้านได้ซึ่งการเปลี่ยนแปลงในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้เป็นเพียงการเพิ่มเติมไม่ใช่การแทนที่ค่ะโดยบุคคลที่จะเป็นผู้พัฒนาพื้นที่นั้นๆมักจะเป็นผู้ที่ให้ความสำคัญกับเรื่องของธรรมชาติค่ะ แล้วอะไรทำให้ความใกล้ชิดมีประสิทธิภาพและมีประโยชน์ในบริบทของสื่อโซเชียลมีเดียและสื่ออื่นๆเมื่อการออกนอกบ้านได้สกัดกั้นผู้บริโภคก่อนที่พวกเขาจะเข้าถึงสื่อแต่อะไรที่สามารถทำให้มันเป็นไปได้และมันทำอะไรได้บ้างมาดูกันค่ะ จากการศึกษาในปี 2015 โดย OAAA สมาคมโฆษณานอกบ้านของอเมริกาแสดงให้เราเห็นว่า 57% ของผู้บริโภคที่ออกนอกบ้านนั้นจะใช้เวลา 1 ชั่วโมงกับการใช้บริการ Quick Service Restaurant หรือธุรกิจอาหารบริการด่วนการศึกษาของ Nielsen ในปี 2019 แสดงให้เห็นถึงผลกระทบของความใกล้ชิดโดยโฆษณานั้นจะถูกเผยแพร่มากกว่า 2 เท่าต่อชั่วโมงและเผยแพร่ในหลายๆจุดติดต่อกันเมื่อเทียบกับสื่ออื่นๆค่ะ กล่าวโดยสรุปคือการแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันนั้นขึ้นอยู่กับการเข้าถึงของผู้บริโภคเมื่อพวกเขาพร้อมที่จะซื้อซึ่งมีความเป็นไปได้มากกว่าความถี่ของข้อความที่ถูกส่งถึงค่ะและสตีเฟนจาก OAAA ได้อธิบายรายละเอียดไว้ว่างานโฆษณานั้นมีอิทธิพลต่อการซื้อแต่งานของคุณในฐานะสื่อนั้นสำคัญกว่าการส่งข้อความผ่านช่องทางต่างๆค่ะ การศึกษาเมื่อเร็วๆนี้โดย Posterscope ยักษ์ใหญ่ของ Out of Home ในอเมริกาแสดงให้เห็นบางอย่างที่เรารู้โดยสัญชาตญาณเสมอการโฆษณามีความสำคัญต่อความสำเร็จของกลยุทธ์การตลาดนอกบ้านเช่นเดียวกับการตลาดภายในองค์กรค่ะ ป้ายโฆษณาร้านอาหารอยู่กับผู้ชมท้องถิ่นหลักของคุณ เราไม่ค่อยได้พูดถึงเรื่องนี้ในช่วงที่เศรษฐกิจตกต่ำแต่สื่อนอกบ้านยังคงเป็นหนึ่งในวิธีที่แพร่หลายที่สุดซึ่งอยู่ในจิตสำนึกของทุกคนค่ะและกลยุทธ์หลักในการรับมือคือต้องทำให้แน่ใจว่าคุณสามารถรักษาลูกค้าที่ภักดีต่อแบรนด์ของคุณและเชื่อถือคุณได้ถ้าแบรนด์ท้องถิ่นขนาดเล็กไม่สามารถอยู่รอดในช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้อาจเป็นเพราะแบรนด์ไม่ได้รับการสนับสนุนจากชุมชนท้องถิ่นลูกค้าหรือพนักงานนั่นเองค่ะ การใช้ความใกล้ชิดในการวางแผนเป็นแพลตฟอร์มในอุดมคติของการเข้าถึงผู้ชมในพื้นที่ และการแบ่งปันข้อมูลอัปเดตที่สำคัญ ด้วยความใกล้ชิดตามสื่อนอกบ้าน คุณสามารถส่งข้อความแบบเรียลไทม์และบอกสิ่งสำคัญของผู้โฆษณาในท้องถิ่นหรือระดับภูมิภาค ซึ่งนั่นหมายถึงโอกาสที่จะติดต่อกับลูกค้าได้ตลอดเวลา เพื่อแสดงให้เห็นว่าคุณยังคงอยู่ที่นี่ และปรับเปลี่ยนการบริการจัดส่งแบบลดการสัมผัส และสามารถมารับสินค้าได้ด้วยตัวเองค่ะ การทำงานจากที่บ้าน การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่จากโรคระบาดทำให้มีจำนวนคนที่ทำงานที่บ้านเยอะเป็นประวัติการณ์ ผลสำรวจของ Gallup บริษัทวิเคราะห์และให้คำปรึกษาของอเมริการะบุว่าจำนวนคนทำงานที่บ้านเป็นชาวต่างชาติในสหรัฐอเมริกาอยู่ที่ประมาณ 48% และการสำรวจเมื่อเร็วๆนี้โดย McKinsey & Co บริษัทช่วยองค์กรต่างๆในภาคเอกชน ภาครัฐ และสังคม ในการสร้างการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ แสดงให้เห็นว่าผู้คน 34% ทำงานจากที่บ้าน และแบบสำรวจความคิดเห็นของ Gallup ระบุอัตราของพนักงานที่ทำงานเต็มเวลาว่ามีอัตราส่วนงานต่อรายได้อยู่ที่ 60% ค่ะ ส่วนผู้บริโภคที่ทำงานจากที่บ้านที่เริ่มออกจากบ้านและมีพฤติกรรมการซื้อของที่เปลี่ยนไป ซึ่งนั่นทำให้ผู้ค้าปลีกมีโอกาสในการดึงดูดลูกค้าใหม่ๆ เข้ามาในพื้นที่ของตนเอง และการสร้างธุรกิจใหม่อีกด้วยนะคะ แต่ร้านที่ยังขายด้วยวิธีแบบเดิมๆอาจไม่ตอบโจทย์มากนัก จึงควรย้ายที่ตั้งใหม่เพื่อตอบรับกับสถานการณ์ของคนที่ work from home ได้ดีขึ้น และการทำแบบนี้จะช่วยเปลี่ยนแปลงไปกระทั่งการจราจรที่ดีขึ้นด้วยค่ะ Hyperlocal ง่ายกว่าที่เคย ในอดีตการใช้งานโฮมเพจของคุณเช่นบล็อก บล็อกโพสต์ หรือบัญชีโซเชียลมีเดีย เป็นงานที่ไม่ค่อยสะดวกและใช้เวลานาน และไม่คุ้มค่าใช่ไหมล่ะคะ แต่ปัจจุบันนะคะ สื่อโฆษณานอกบ้านหรือ Digital Out of Home ได้รับแรงหนุนจากการเปลี่ยนแปลงในอุตสาหกรรมด้วยเช่นกัน ซึ่งนั่นทำให้ง่ายต่อการวางแผนและใช้งานแคมเปญ Hyperlocal การพัฒนาโปรแกรมโดยเฉพาะ และการปรับปรุงแพลตฟอร์มการซื้อ การวางแผนแบบบูรณาการ และ API ข้อมูล การเพิ่มระบบดิจิทัลของสื่อนอกบ้าน ทำให้การใช้สื่อภายในนั้นง่ายขึ้น และมีประสิทธิภาพมากขึ้นกว่าเดิมค่ะ การวางแผนแคมเปญง่ายๆในบ้านของคุณเองในวันนี้จึงง่ายกว่าเมื่อก่อนมากเลยล่ะค่ะ นอกจากนี้วิธีนี้ยังช่วยให้นักวางแผนสื่อและผู้ซื้อสามารถเรียกใช้แคมเปญขนาดเล็กจำนวนมาก พร้อมตัวเลือกในการกำหนดเป้าหมายโดยละเอียด และตัวเลือกการออกแบบทางเลือกที่สามารถปรับให้เหมาะสมสำหรับผู้ชมในท้องถิ่น แม้แต่ตัวเลือกการออกแบบแบบไดนามิกที่สามารถช่วยจัดการปริมาณการใช้งานในพื้นที่ โดยการเข้าถึงจุดบริการและฐานข้อมูลค่ะผู้คนมีแนวโน้มที่จะคลิกโฆษณาบนมือถือมากขึ้นถ้าพวกเขาเคยเห็นแบรนด์ของคุณอยู่บนสื่อนอกบ้าน และคุ้นเคยกับแบรนด์ที่พวกเขาเคยเห็นอยู่แล้วค่ะ Out of Home ยังช่วยการสนับสนุนเปิดใช้งานออนไลน์อื่นๆ และผลของการศึกษาของ Nielsen ในปี 2019 พบว่าผู้ใช้สื่อโฆษณานอกบ้านในสหรัฐอเมริกามากกว่าครึ่ง ใช้อุปกรณ์มือถือเพื่อค้นหาแบรนด์ รับคูปอง ดาวน์โหลดแอป หรือช็อปออนไลน์ค่ะ เพิ่มข้อมูลใหม่เพื่อการกำหนดเป้าหมายที่ดีขึ้น แผนของสื่อโฆษณานอกบ้านคือการมีสื่อจำนวนมากที่สามารถตอบสนองต่อความต้องการเหล่านี้ได้ ถ้าเรื่องของความใกล้ชิดเป็นเพียงข้อกำหนดเบื้องต้น การเพิ่มเป้าหมายเชิงพฤติกรรมถือเป็นอีกขั้นหนึ่งที่ช่วยให้เราพิชิตสื่อที่ซับซ้อนมากยิ่งขึ้น และนำเสนอโปรแกรมที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น นอกจากนี้การใช้ข้อมูลใหม่และการกำหนดเป้าหมายสามารถเพิ่มประสิทธิภาพได้ด้วยการกำหนดเป้าหมายระยะใกล้ เพื่อปรับแต่งและปรับปรุงโปรแกรมต่อไปค่ะ อยู่ใกล้สื่อนอกบ้าน ในขณะที่ธุรกิจต่างดิ้นรนเพื่อให้ผ่านพ้นวิกฤตทางเศรษฐกิจและต้องรักษาฐานลูกค้าหลักของตนเอง บริษัทท้องถิ่นและระดับภูมิภาคหลายแห่งจึงจำเป็นต้องมีการสื่อสารกับลูกค้าเป็นประจำ ด้วยการส่งข้อความที่ถูกต้องเมื่อพวกเขาอยู่ในโหมดต้องการซื้อ เพราะเป็นโอกาสสุดท้ายที่พวกเขาจะตัดสินใจซื้อ ซึ่งเป็นส่วนสำคัญของแผนนี้ด้วยนะคะ พลังของความใกล้ชิดมีผลต่อหลายๆสิ่งเลยนะคะ ไม่เว้นแม้แต่สื่อนอกบ้านที่แบรนด์เลือกใช้เพื่อดึงดูดผู้บริโภคใหม่ๆ และรักษาฐานลูกค้าเก่าไม่ให้หลุดมือ ใน EP หน้าเราจะนำสาระดีๆอะไรมาฝากกัน คุณผู้ฟังอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ